สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ ยำลูกชิ้น ยำเห็ดเพื่อสุขภาพ ยำร้านสุ วันนี้ก็มาเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี วันนี้วันเสาร์นะครับ ขายดิบขายดีเช่นเคย เมื่อสักครู่ไลฟ์สดไปแล้ว ติดตามชมได้ในเพจนะครับ นะ เดี๋ยววันหลังจะลองไลฟ์สดผ่าน YouTube ดูนะครับ ร้านนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดิบขายดีมาก พิกัดก็อยู่ภายในโดมตลาดนินจาอมตะของเรานะครับ ดูลูกค้า หลั่งไหลมากก็อย่างต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้ไปชุดใหญ่เลยนะครับ ตอนที่ไลฟ์สดเนาะ
อ่า
ไปชมย้อนหลังกันได้นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลย เดินสายถ่ายคลิปอันนี้
สิบบาทในห้าสิบบาทจ้ะผักลวก
ห้าสิบบาท นี
ผักล่วกจ้ะ
นี่นะฮะ ผักลวก ผัก ดิบ ถ้าเป็นสูตรทางร้านเนี่ยเขาจะใช้ผักดิบพี่ตีสวัสดีนะครับ
เก๋ลูก
เมื่อสักครู่สวัสดีกันไปละ
จ้า อันนี้ ใส่เครื่องมาม่าไหมคะ เผ็ดไหมคะลูก หาเนี่ยของใครเอ่ยอันนี้ของหนูป่ะ ใส่ใช่ไหม เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหม สามสามหกเป็นเจ็ดอย่าง
ช่วงนี้ร้านค้าก็
เลือกเลยค่ะอย่างละสิบบาทค่ะลูกค้ายำฟรีจ้า
น่าชื่นตาบานกันนะครับ เพราะว่าคนมาเดินเยอะมากที่ตลาด
ลูกค้าใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า
อันนี้น้ำยำยังไม่ได้เทนะครับ นี่น้ำยำ
ค่ะค่ะ
เทคห้องไปครึ่งส่วนแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกครึ่งส่วน
ค่ะ เตรียมรอแล้วค่ะเตรียมกันจะเทไม่มีเวลา
อันนี้คือน้ำยำเผ็ดนะครับ
ค่ะ
นี่คือน้ำยำแบบไม่เผ็ด อันนี้คือน้ำเชื่อม แค่นี้แหละครับ
น้ำเชื่อมเหมือนกันนะเมื่อก่อนไม่ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อ น้ำเชื่อมมีสองน้ำเชื่อม
น้ำปลาร้า ค่ะเมื่อก่อนไม่ใส่น้ำปลาร้าแล้วตอนนี้ลูกค้าเอ่อไม่ทานน้ำปลาร้าก็เยอะ
ครับ ก็เลยตัดสินใจ
เออใช่แล้วไม่ต้องจังหวะไม่เราไม่ต้องแยกหม้อด้วย
ครับ ยกเลิก
ใช่เวลาลูกค้ามาเยอะๆแล้วก็สับสนเรื่องหม้อ
ใครอยากทานปลาร้าก็พกมาจากบ้าน <laughs>
พอแยกหม้อแล้วสับสนหม้อมันคนกัน
ครับ
เราไม่เราไม่สบายใจเลยแยกไม่ไม่ใช้ดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งร้านที่คล่องแคล่วนะครับ ทำงานแบบไวมาก หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ เพราะไม่ใช่ปลาทูแม่กลอง
พ่ออันนี้ใส่ถุงยังมาก่อนแล้วเจ็ดอย่าง
แล้วขายของด้วยความสุขนะ
อันนี้เจ็ดอย่างจ้า
ถ้าเป็นสูตรทางร้านเนี่ยเนี่ยจะเป็นผักดิบอย่างนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้เจ็ดอย่างค่ะ
เจ็ดอย่างเจ็ดสิบบาทนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องของดแถมก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นสิบแถมหนึ่ง
ค่ะ สามสี่ห้าหกใช่จ้ะ
เพราะแถมไม่ไหวจริงๆของแป้งแปง
สิ้นเดือนนี้แก๊สจะขึ้นอีกสิบห้าบาท ตอนนี้สี่ร้อยเขาบอกว่าจะขึ้นอีกสิบห้า
ต้องสั่งเตามหาเศรษฐีมาใช้
ไม่ไหวอ่ะไม่มีเวลา
นะ นะพี่ตีนะ
ไม่มีเวลาใส่ถ่าน
รับรองพัดกันมือบวมอ่ะ <laughs>
อีกรอบลูกเผ็ดไหม ค่ะ ไม่มีเวลาใส่ถ่านกว่าถ่านจะติดก็พักใหญ่ อุ้ย
อันนี้เจ็ดอย่างใครครับ อ๋อสั่งไว้ใช่ไหม
ใส่อันนี้ไงน้องอะไร
ใครที่มาเดินเที่ยว แวะมาชิมก็ได้นะครับโอ้ร้านนี้ เดี๋ยวจะให้ชมลูกค้าชมแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้ ไม่มีคนมาฟ้องแอด
พ่อส่งจานต่อไปไหม
<laughs> หยอกๆนะครับ ตอนนี้ใส่แมสกันอยู่เนาะเพราะไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
เห็นหน้าเห็นตากันเต็มได้อยู่แล้ว
อันนี้ห้าอย่างจ้ะใส่ถ้วยนะ ใส่ถ้วยห้า
เมื่อสักครู่พี่ตียังนั่งชิวๆอยู่เลยตอนนี้พี่ตีชิวไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอย่างเผ็ดไหมคะ
พี่ตีต้องลงมาช่วยเต็มสูบแล้ว
คะ
อ่าหมูยออยู่
ใส่ถุงไปด้วยลูกแปดอย่าง ใส่ถุง
นี่ก็เป็นหม้อลวกนะครับ
ค่ะ
หม้อเบิ่มเลย
ต้องเดือดตลอดเวลา
ไม่ทันแล้วครับผักเผือกก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้
ห้าสิบบาทครับ
ปานกลางใส่ถุงนะลูก ค่ะ
ก็ภาวนานะครับจะให้
แป๊บนึงครับ
อันนี้เผ็ดปานกลางค่ะ
เสียงเข้าในวิดีโอเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไมค์จริงๆนะเนี่ย นี่ครับ
สี่จ้ะอันนี้ เขาใส่ถุงขอด้วยจ้ะอันนี้เจ็ดอย่าง อันนี้เจ็ดอย่างค่ะ
เจ็ดอย่าง
ใช่ ไหมลูก
เห็นไหมครับแต่ละคนก็
เจ็ดอย่างเนาะ โอเคแปดอย่างค่ะ
สั่งกันเจ็ดแปดอย่างเจ็ดแปดอย่างแล้วเจ็ดสิบแปดสิบนะ
ใส่ถุงขอด้วยนะลูก
เรียกได้ว่าสิบบาทนี่ ก็ทำเงินได้วันหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ ตั้งแต่ที่
สี่อย่างเผ็ดไหมคะลูกค้า
ราคาถูกจับต้องได้ง่าย สามอย่างสี่อย่างก็ได้ทานแล้วนะครับ
ใส่ถุงใส่ถ้วยจ้า
สามสี่สิบบาทเนาะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์
ค่ะถอยถ้วยเลย มาส่งจานนั้นมา
นี่นะครับ ร้านก็จะอยู่ภายในโดมแบบนี้
อันนี้ห้าอย่างนะคะเผ็ดไหมลูก
ห้าอย่าง
หกอย่าง
หกอย่างแล้วครับ
เผ็ดนะ ตอนนี้สี่อย่างจ้าใส่ถุงเสร็จแล้วค่ะ สี่อย่างครับพี่วุฒิ
ไปช่วยสะดุด
เอาคนอีกรอบใส่
สี่สิบบาทก็อิ่มได้นะครับ
ใส่ใส่ถุงใส่ถุงต้องคนอีกรอบใส่ถุง
ฝากกันไว้นะครับ อีกหนึ่งร้านเลยที่ แอดมาถ่ายตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ กับยำร้านสุ
โอ้โห
ซื้อกลับบ้านเนี่ยสามารถแยกน้ำได้
ได้ค่ะ
นะ
แยกน้ำแยกเครื่องได้ครับ
อันนี้เผ็ดค่ะ
นี่กี่อย่างนะ
สี่ค่ะ
สี่อย่างสี่สิบบาทครับ
ลืมพกกระเป๋าตังมา มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถจ่ายได้นะครับ
ตอนนี้เลยเขาเติมน้ำยำแป๊บนึงทำให้น้องเลย
ที่ร้านสามารถ สแกนจ่ายได้
ฝอ ของฝอพอดีเหรอลูก
ช่วงที่
เอาแต่ปูอัดไปยัง
อ่า
กวาดสอง
อะไรเหรอ
เขาเรียกว่ามีโครงการคนละครึ่งคนละค่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ป้ายังไม่แถมปูอัดให้ใช่ไหม
ทางร้านรับหมดนะครับ
อันนี้มีกี่อย่างครับป่ะ
ป้าไม่ได้นับเลยลูกลืมแล้วอ่ะ ห้าป่ะ แกะให้หลานไปอันนึง แถมมาหลานไป อันนี้หกอย่างค่ะ ใส่ถุงนะคะลูกค้า
หกแล้วนะป่ะ
ถ้วยคะหกเหรอ
กวาดสองอันแล้ว
ใส่ถ้วยเหรอคะ
หกอย่างก็ร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
ได้แถมเอามาให้ปอกมาลูก
<laughs>
ลูกอ่ะ เออใส่ไปแล้วนะ
หกครับป่ะขอถุงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ นี่วินี่ วี ไอ พี ค่ะ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
จ้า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  แล้ว ได้ค่ะ
เด็กแถวบ้านครับ
อ๋อ
พ่อพ่อเสีย อยู่คนเดียวนะ
เทไม่ได้
อยู่คนเดียวพ่อเสียไปแล้ว แม่ก็เลิกกัน
อยู่คนเดียวเลย
คนเดียวอยู่กับ
อ่า
<coughs> น้องสาว
ดูพริกวันหนึ่งนี่ใช้กิโลเนี่ยพริก
วันนี้สี่โลค่ะ
หกเนาะ
สี่กิโลคืออัดแน่นอยู่ในนี้หมด
หนูสองแดงจินดาสอง
โอ้โห นี่ครับ
เอาพ่อ ยกยกเก็บก่อน เพราะว่าถ้าเกิดให้ใส่แดงไปมันเขียวแล้วมันไม่น่าทานเท่าไหร่ เลือกเลยค่ะ อ้าว หาไปไหนพ่อ เอาไปเลี้ยงวัว
โอเค ก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ กับ ยำลูกชิ้น ยำเห็ดเพื่อสุขภาพ ยำร้านสุพิกัดตลาดนินจาอมตะชลบุรี พุธถึงวันอาทิตย์นะครับ เจอกัน คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ